สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ครับจะมีดาวยกย้ายด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3ดวงด้วยกันนะครับ ก็คือมีดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอังคาร และดาวพระศุกร์นะครับ ซึ่งดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษเองก็คือดาวพระอังคารนะครับ ก็จะมีการยกย้ายด้วยนะครับ ก็จะมีเรื่องราวเนี่ยเรียกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ในช่วงต้นเดือนนะครับ จนถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับ เรียกว่าดาวพระอังคารดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในราศีกุมนะครับ อยู่ในเรือนราพะของลัคนา เรียกว่าอยู่ในเรือนของความสำเร็จนะครับ กับเรื่องราวต่างๆ ตรงนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเองเนี่ยจะได้ประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่าง ในสิ่งที่คาดหวังเอาไว้ในบางเรื่องบางอย่างที่ได้กระทำลงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับทำให้ได้รับผลประโยชน์รับเรื่องราวในสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามา กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเองนะครับ และหลังจากวันที่ 17 พฤษภาคมนะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีการยกย้ายจากราศีกุมนะครับ เข้าสู่ราศีมีนนะครับ เรียกว่าอยู่ในเรือนวินาศนะครับ เรือนวินาศของลัคนาทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยหลังจากวันที่ 17 พฤษภาคมเนี่ยจะเป็น มีลักษณะของการเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับ เรียกว่าค่อนข้างจะทำอะไรเนี่ยอยู่เบื้องหลังนะครับ ไม่ค่อยจะออกหน้าออกตาสักเท่าไหร่ และดาวประจำตัวเองเนี่ยเมื่อยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนแล้วจะอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสนะครับ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นเกษตรด้วย และดาวพระอังคารกับดาวพฤหัสเป็นดาวคู่สมพลซึ่งกันและกัน ก็ทำให้ ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีเรื่องราวต่างๆที่เรียกว่าทำอยู่เบื้องหลังนะครับทำอยู่ ด้วยตัวเองนะครับ เรียกว่าค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะครับ เกิดขึ้นแบบ ลับๆไม่เปิดเผยให้ใครรับรู้สักเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ แล้วดาวประจำตัวอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ด้วยนะครับ ซึ่งดาวพระศุกร์เองเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของคนรักคู่ครองนะครับ ซึ่งเรียกว่าดาวการเงินคนรักคู่ครองเนี่ยก็เรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นอุดด้วย แต่อยู่ในเรือนวินาศของลัคนา นะครับพอหลังจาก 17 พฤษภาคมเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีเมษเองเนี่ยทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยค่อนข้างจะ มีเรื่องราวที่เรียกว่า มีการ ลงทุนนะครับอาจจะเป็นการลงทุนกับคนรักคู่ครองหรือคู่หุ้นส่วนของเราเนี่ยซึ่งเป็นคนเรียกว่าอยู่ต่างถิ่นต่างแดนทางไกลนะครับหรือว่าได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนที่เป็นเงินที่ได้มาจากต่างถิ่นต่างแดนมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะได้รายได้เพิ่มขึ้นแบบไม่เปิดเผยนะครับหรือได้รายได้จากต่างถิ่นแดนไกลนะครับเรียกว่าทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับแล้วก็รับผลประโยชน์นะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับไปตลอดทั้งเดือนจนถึงวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับซึ่งดาวพระศุกร์ก็จะมีการยกย้ายออกจากราศีเมษแต่ก็ทำให้ชาวลัคนาราศี เมษเองเนี่ยเรียกว่ายังคงมีเสถียรภาพอยู่นะครับยังทำงานอยู่เบื้องหลังต่อไปนะครับตรงนี้ต่อไปครูพีจะพยากรณ์เป็นเรื่องๆไปนะครับให้กับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยได้รับชมรับฟังกันครับเรื่องแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเลยนะครับดาวการเงินก็คือดาวพระศุกร์อยู่แล้วนะครับ ซึ่งดาวพระศุกร์นะครับเรียกว่าใน เดือนพฤษภาคมนี้นะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ย ดาวการเงินนะครับเรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นอุดนะครับอยู่ในเรือนวินาศของลัคนา นะครับอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นเจ้าเรือนเกษตรของตัวเองด้วยทำให้เรื่องเงินเรื่องราวต่างๆของการเงินของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีเงินที่เรียกว่าค่อนข้างจะได้เงินก้อนนะครับ ได้เงินจากทางไกลจากต่างถิ่นต่างแดนยังมีความมั่นคงอยู่นะครับเป็นเงินที่อาจจะไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยให้ใครรับรู้สักเท่าไหร่ว่าตัวเองมีรายได้มาจากทางไหนบ้างนะครับตรงนี้แล้วก็หลังจากวันที่ 25 พฤษภาคมเนี่ยดาวการเงินเนี่ยจะมีการ ยกย้ายนะครับเข้าสู่ราศีเมษนะครับตรงนี้เนี่ยเข้ามาทับลัคนาของตัวเองนะครับเรียกว่าดาวการเงินพอทับลัคปุ๊บเนี่ยเรียกว่าเงินก็จะถึงตัวด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ด้วยความที่ดาวการเงินพออยู่ในราศีเมษปุ๊บเนี่ยจะมีตำแหน่งเป็นปักนะครับเรียกว่าอ่อนกำลังไปสักนิดหนึ่ง เงินก็จะเรียกว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะได้เงินมาประเภทแบบ จากเงินก้อนที่เคยได้มาเนี่ยจะได้เงินมาเป็นเรียกว่าเป็นเบี้ยหัวแตกนะครับจะทยอยได้มาทีละเล็กทีละน้อยแต่เงินก็จะมาถึงตัวของชาวลัคนาราศีเมษได้อยู่เรื่อยๆนะครับอาจจะไม่มากมายนักแต่ว่าการเงินจะไม่ขาดมือแน่นอนครับตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีเมษดาวการงานก็คือดาวพระเสาร์นะครับเรียกว่าดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรอยู่ในเรือนการงานของตัวเองทำให้เรื่องราวต่างๆเรื่องงานต่างๆของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยค่อนข้างจะมีความมั่นคงยังทำงานได้ต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆนะครับการงานยังมีเสถียรภาพที่ดียังมีความคล่องตัวอยู่นะครับสำหรับบางคนของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายในเรื่องของหน้าที่การงานเกิดขึ้นได้แต่เรียกว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย โอกาสที่จะตกงานเนี่ยครูพีก็มองว่าค่อนข้างจะยากนะครับถ้าตกงานก็จะได้งานใหม่หรือมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่เกิดขึ้นในดวงชะตานะครับตรงนี้ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับดาวมฤตยูซึ่งอยู่ในราศีเมษเองเนี่ยทับลัคนาของชาวลัคนาราศีเมษอยู่แล้วมาสักระยะหนึ่งเรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย6ปีจะ7ปีแล้วนะครับก็เรียกว่า ปัญหาสุขภาพก็มีเกิดขึ้นได้บ้างนะครับแล้วก็ในช่วงที่ดาวประจำตัวเนี่ยเรียกว่าอยู่ใน เรือนวินาศของลัคนานะครับหลังจากวันที่17พฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเรื่องราวด้าน การเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้บ้างนะครับแต่ว่าไม่มากมายนักนะครับตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังไว้สักนิดนึงนะครับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของชาวลัคนาราศีเมษเองแต่ในมุมมองของครูพีเท่าที่มองจากตำแหน่งดาวเรียกว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีกับดวงชะตานะครับตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเรื่อง อุบัติเหตุไว้สักนิดหนึ่งด้วยความที่ ดาวพระอังคารเนี่ยกับดาวพระเสาร์เนี่ยส่งเกณฑ์ถึงกันด้วยส่วนหนึ่งนะครับทำให้อาจจะมีปัญหาในการทำงานอาจจะเกิดเหตุเกิดขึ้นเรียกว่าเลือดตกยางออกสักนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้มากมายนักแบบไม่ทันจะตั้งตัวเกิดขึ้นได้ดวงชะตายังไงก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการทำงานสักนิดหนึ่งนะครับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่น่าจะมีแต่อาจจะมีเกณฑ์เรื่องอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้บ้างนะครับสำหรับพื้นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษบางคนที่อาจจะเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ยังไงก็ใช้ความระมัดระวังในการทำงานหรืออยู่ในสถานที่ทำงานนะครับสักนิดหนึ่งนะครับของชาวลัคนาราศีเมษ เรื่องต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวลัคนาราศีเมษเองเนี่ยดาวคนรักคู่ครองก็คือดาวพระศุกร์นะครับเรียกว่า ในเดือนพฤษภาคมนะครับดาวพระศุกร์เองเนี่ยก็อยู่ใน ราศีมีนนะครับเป็นวินาศรักของลัคนานะครับในเรือนวินาศของลัคนาทำให้เรื่องราวความรักของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเป็นความรักที่เรียกว่า มีการศึกษาดูใจกันมาแบบลับๆไม่เปิดเผยนะครับหรือเรียกว่า ได้พบ คนรักคู่ครองเนี่ยมีการเดินทางไปมาหาสู่ซึ่งกันและกันซึ่งว่าคนรักเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นอุดด้วยนะครับก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีตำแหน่งมีหน้าที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยสักเท่าไหร่ในช่วงนี้คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเรียกว่าความรักช่วงนี้เนี่ยจะเป็นความรักที่เรียกว่า มีกิจกรรมทำร่วมกันแต่ทำแบบ ไม่ออกหน้าออกตานะครับเรียกว่าเป็นความสุขในครอบครัวซึ่งเรียกว่าเป็นความสุขที่รู้กันแค่2คนนะครับตรงนี้ส่วนคนโสดเนี่ยเรียกว่าความรักเนี่ยยังมีความคลุมเครืออยู่ตรงที่คนรักคู่ครองเนี่ยยังไม่เปิดตัวสักเท่าไหร่ด้วยความที่อาจจะ มีเรื่องของภาระหน้าที่หรือตำแหน่งที่ค่อนข้างจะมีหน้ามีตาในวงสังคมนะครับตรงนี้ทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยความมั่นใจของคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีเมษเองเนี่ยอาจจะมีความคลางแคลงใจในบางสิ่งบางอย่างเรื่องความยังไม่มั่นอกมั่นใจยังไม่แน่ใจเรื่องราวของความรักที่มีการศึกษาดูใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าคนโสดเรียกว่าในหลังจาก วันที่ 25 พฤษภาคมเนี่ยนะครับ เรื่องราวความรักต่างๆเนี่ยก็มีตำแหน่งเป็นปะด้วยก็เรียกว่าอาจจะมี เรื่องราวที่อาจจะไม่ค่อยมีความลงตัวกันสักเท่าไหร่ยังไงก็คนโสดที่เป็น ชาวลัคนาราศีเมษเองเนี่ยยังไงหลังจากวันที่ 25 พฤษภาคมเนี่ยอาจจะต้องใช้ความอดทนสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีเรื่องที่เรียกว่าน้อยอกน้อยใจนะครับไม่เป็นไปดั่งใจของตัวเองสักเท่าไหร่ขาดความสุขไปบ้างมีเรื่องราวที่คุยกันไม่ลงตัวบ้างนะครับแต่ว่าถามว่าจะมีเกณฑ์จะเลิกลากันไหมนะครับตรงเนี้ยครูพีก็มองว่าทั้งคนโสดแล้วก็คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยเกณฑ์เลิกลานะค่อนข้างจะยากสักนิดหนึ่งนะครับด้วยความที่ดาวพระศุกร์ดาวพระคุ้มครองเนี่ยมาทับลัคนาของชาวลัคนาราศีเมษเองก็เรียกว่าค่อนข้างจะถึงตัวแต่อาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะเกิดเรื่องของการกระทบกระทั่งกันบ้างเรื่องคำพูดนะครับเรื่องของ ความเสียหายบางสิ่งบางอย่างซึ่งมีการ ทำ นะครับผิดพลาดนะครับเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาอาจจะเป็นเรื่องของการ ลงทุนในบางสิ่งบางอย่างแล้วเกิดความผิดพลาดนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวส่วนคนโสดก็เรียกว่าการตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับทำให้มีเรื่องราวที่ทำให้มีความขุ่นหมองนะครับไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้บ้างในช่วงนี้ยังไงก็ใช้ความอดทนสักนิดนึงครับของชาวลัคนาราศีเมษเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับแล้วหลังจากเดือน พฤษภานี้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวในคำพยากรณ์เดือนหน้าเนี่ยความรักจะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเรียกว่า ดีนะครับยังไงก็ติดตามรับชมรับฟังจากครูพีจริงนะครับว่าดีแบบไหนนะครับตรงนี้ตรงไหนที่ไม่ดีที่ครูพีพยากรณ์ไปยังไงก็รับชมรับฟังด้วยสตินะครับแล้วก็เตรียมตั้งรับเรื่องราวต่างๆเอาไว้ใช้สติใช้ความอดทนแล้วก็พิจารณาเอาตามเหตุและผลของเรื่องราวต่างๆนะครับคำพยากรณ์ของครูพีเป็นคำพยากรณ์แบบกว้างๆนะครับให้กับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยได้รับชมรับฟังกันและใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับตรงนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครูพีด้วยนะครับในการทำคลิปพยากรณ์ต่อๆไปคลิปนี้ครูพีมาช้านิดนึงครับติดภารกิจหลายอย่างติดภาระเรื่องของงานสอนออนไลน์ด้วยนะครับตรงนี้ยังไงใครอยากจะ ฟังคำพยากรณ์ส่วนตัวก็ติดต่อครูพีมาได้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงณตอนนี้สวัสดีครับ